ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีสำหรับคนจนนะครับ จะมีการแจกเงินให้กับคนจนรอบใหม่ในเดือนธันวาคมนี้ เตรียมให้เงินไปเลย สาม กลุ่ม กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แค่มีรายชื่อก็ได้รับเงินเลยครับ จะมีใครได้เงินบ้างมาดูกัน หากคุณชอบข่าวการแจกเงินแบบนี้ไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน และอยากได้เงินก่อนใครต้องรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งกับช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงินนะครับ ล่าสุดนี้หลายคนถามมานะครับว่าคนจน สาม กลุ่มเนี่ยที่ได้รับเงินปกติเนี่ย จะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ไหมในช่วงปีใหม่นี้นะครับ คนจนที่สตังค์ว่านี้ก็คือ สาม กลุ่ม กลุ่มเด็กนะครับแรกเกิดจนถึง หก ขวบ กลุ่มที่สอง คนพิการ กลุ่มที่สาม ผู้สูงอายุนะครับ บอกเลยว่ายังไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะท่านได้รับสิทธิ์มาแล้วนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่ได้รับเงินมาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดเนี่ยได้รับเงินทุกเดือนในเดือนนี้ธันวาคมนะจะได้รับเงินในวันที่ เก้า ธันวาคม รายละ หกร้อย บาทเหมือนเดิม ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ กลุ่มที่สอง กลุ่มพิการนะครับ กลุ่มพิการนี้จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนพิการนะที่ได้รับเงิน แปดร้อย บาทนะครับ เป็นคนพิการที่ไม่มีบัตรคนจน และอายุมากกว่า สิบแปด ปี กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ได้เงิน แปดร้อย บาท เก้า ธันวาคมนี้ครับ ส่วนอีกกลุ่มเป็นคนพิการที่ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ จะมี สอง ประเภท ประเภทแรกคือมีบัตรคนจน จะได้เงินคนพิการ แปดร้อย และได้รับเงินสดบัตรคนจนเพิ่ม สองร้อย บาท ซึ่งในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ยังไม่ confirm นะครับ สำหรับเงิน สองร้อย บาทที่เข้ามาในบัตรคนจน อาจจะมีการเลื่อน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการประกาศให้ตั้งแต่ตุลาแล้ว แล้วก็เลื่อนมาทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวสตังค์จะอัปเดตสำหรับเงิน สองร้อย คนพิการบัตรคนจนว่าจะเข้าในเดือนธันวาคมเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเข้าแน่นอน อีกหนึ่งกลุ่มของคนพิการที่ได้รับเงิน หนึ่งพัน ก็คือคนพิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้รับเงินอันเก่า แปดร้อย และเงินที่เพิ่มมาให้อีก สองร้อย เป็น หนึ่งพัน ในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้คือไม่ต้องรอคนพิการที่มีบัตรคนจนนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับใครที่ได้รับเงินมาแล้วในงวดที่แล้วเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ ก็คือคนสูงอายุ โดยการให้เงินตรงนี้นะครับยังไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ มีข่าวลือว่าจะมีการเพิ่มให้เป็น สามพัน บ้างอะไรอย่างนี้บ้าง สตังไปตรวจสอบล่าสุดนะวันนี้ยังไม่มีการอัปเดตเงินเพิ่มแต่ยังให้เหมือนเดิมนะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนถามมา สาม กลุ่มนี้ว่าต้องลงทะเบียนใหม่ไหม ไม่ต้อง ถ้าคุณมีรายชื่อในการรับโอนเงินอยู่แล้ว เงินเข้าบัญชีแน่นอน ส่วนใครที่ไปรับที่อบต.เทศบาล หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นแต่ว่าใครที่เพิ่งคลอดลูก ยกเว้นแต่ว่าใครที่เป็นผู้พิการหน้าใหม่ ยกเว้นแต่ว่าใครที่เพิ่งอายุ หกสิบ สามกลุ่มนี้ที่ยังไม่เคยได้เงินมาก่อน ต้องลงทะเบียน แต่ถ้าใคร ได้เงินอยู่แล้วทุกๆเดือน เก้า ธันวาคมนี้รับงวดเดือนธันวาคมได้เลยนะครับ นี่ก็คือการแจกเงินคนจน สาม กลุ่มรอบใหม่ธันวาคมนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยู่ใน สาม กลุ่มนี้อยากได้สิทธิ์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้บอกชื่อและจังหวัดถามหน่อยว่าเงินที่ได้มาใช้พอไหมครับ ถ้าไม่พอนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือถ้าพอแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครใช้พอบ้างนะครับ จะได้เป็นแนวทางกับคนอื่น คอมเมนต์ชื่อและจังหวัดมาด้วยนะครับ สตังค์จะตามหาแหล่งข่าวที่เป็นประโยชน์สำหรับ สาม กลุ่มนี้เพิ่มเติมนะครับ หากคุณชอบข่าวสารแบบนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินในทุกๆวัน กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ